สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกันอีกแล้ว โอ้ยฉันคือนางเงือกที่มาอยู่ที่นี่มาแสนนาน ฉันต้องทนกินสาหร่ายทุกวันทุกวัน บางทีก็กินปลาซิว <laughs> เนี่ยรู้สึกเบื่ออาหาร อยากลองกินเหมือนพวกมนุษย์ เนี่ยดูสาหร่ายที่ฉันกินสิ สีเขียวไม่เห็นน่าอร่อย ทำยังไงดีเนาะเฮ้ย เราแอบขึ้นฝั่งดีกว่า ถ้าเกิดเราอยู่บนฝั่งเราก็จะมีขาเหมือนมนุษย์ สไลด์ตัวปื๊ดปื๊ด ข้างบนมีอะไรให้เรากินได้นะ ไปดูกันทุกคน เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ นอนอยู่เนี่ย กินได้ไหมเนี่ย ไปดูสิ ไม่เห็นน่ากินเลยเหมือนกับกุ้งเลยอะ อะไรผู้หญิงคนนี้มามองเราทำไมเนี่ย ทำตัวแปลกๆ ไปดีกว่าไม่น่ากิน แล้วเขาก็วิ่งไปเรื่อยๆ ไปที่สนามเด็กเล่น เฮ้ย ใครอะตัวอะไรอะเดินไปเดินมาตัวใส่ชุดสีแดง ไปดูใกล้ๆสิ กินได้ไหม กลิ่นไม่น่าจะกินได้ อาบน้ำมานะหนู ไปต่อดีกว่า หิวแล้วเนี่ย อะอันนั้นกินได้ไหมเนี่ย เอ้า เอ้า เอาอันนั้นกินได้ไหมอันนั้นกินได้ไหมอุ้ยกลิ่นแปลกๆไม่น่าจะกินได้นะ คุณน้ามาดมหนูทำไมเนี่ย ไม่น่าอร่อยไม่น่าอร่อย อุ้ยสไลด์ ไปต่อเรื่อยๆไปต่อเรื่อยๆไปดูซิว่าเราจะกินได้ไหมอะไรอีกอะอย่างอื่นอะ ทำไมโลกมนุษย์ไม่มีอาหารที่น่ากินเลยอะ เฮ้ยสีเขียวกับสีชมพูนี่กินได้ไหมเนี่ย แล้วผู้ชายก็ตด โอ๊ยอะไรเหม็นเนี่ย
No, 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 no.
อันนี้กินได้ไหมเนี่ย <laughs> เป็นอาหารที่ประหลาด น่าจะกินแล้วท้องเสีย ไปต่อละกัน ตึกตักตึกตักตึกกึกกึเตเตกึเตเตกึเตเต กระกระกระโดด เฮ้ย อันนี้กินได้ไหมเนี่ย ไหนลองชิมสิ แหละ แข็งมากเลย อันต่อไป อันต่อไป อะไรแหลมๆมาเหมือนโคนไอติมเลยอะ เฮ้ย แหละไม่อร่อยขมปีเหมือนกันแหละรสชาติเดิมนี่เฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้ขาวๆอะไรอะเฮ้ยสาหร่ายขาวไม่เคยเห็นไหนขอชิมสิ อันนี้ก็เหม็นอันนี้กินไม่ได้มันเน่ามากแน่นอนเลยอ่ะไม่มีอะไรกินได้เลยนะทุกคน แล้วนางเงือกก็วิ่งไปเรื่อยๆไปเจอฟาร์มสัตว์ อุ้ยกลิ่นหอมมากยิ่งกลิ่นหมูเนี่ยนะหอมสุดๆอยากได้ทุกอันเลยอ่ะ ไอเอาตัวนี้เอาตัวนี้ ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย <laughs> แล้วนางเงือกก็ขโมยหมูกับไก่ไปนะทุกคน ฉันจะเอาไปทอดโรยสาหร่ายเอาไปเก็บไว้ที่บ้านฉันก่อนฮึบฮึบ เฮ้ยตัวนั้นยังไม่มาอีกโว้ย แล้วเขาก็กลับมาเอาอีกไม่พอ คราวนี้เอาตัวใหญ่ๆเอาตัวขาวๆนี้ไปด้วยมันเนื้อหอมน่ากินแขนขาเรียวเดี๋ยวเอาไปทิ้งบ้านเราไว้ปรุงอาหาร ด้านชายหนุ่มที่นอนอยู่ริมหาดได้ยินเสียงสัตว์ร้องขอความช่วยเหลือ เฮ้ยเรานอนอาบแดดกินเนี่ยทุกวัน ไม่เคยได้ยินเสียงประหลาดพวกนี้เลย วิ่งไปดูสิเกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ยนี่มันสาหร่ายของอาหารของเงือกแสดงว่ามีความผิดปกติโอ้ยขอทำเสียงหลอกไงนี่ไงของบ้านของนางเงือกแย่ เสียงสัตว์ยิ่งเสียงดังจากตรงนี้แหวะ แหวะ เราลองซูมดูซิว่ามีอะไร แล้วเขาก็เจอ โอ้ my god มีสัตว์ถูกจับไปใต้น้ำเต็มไปหมด ไม่ได้แล้วเราต้องรีบไปช่วยเหลือจากสัตว์พวกนั้น วัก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  วักวักฉันมาช่วยแล้วเจ้าวัว นางเงือกเห็นผู้บุกรุกมองด้วยความตกใจแต่ชายหนุ่มไม่สนใจแต่ว่าไปรีบไปช่วยบัว แบกไปเลยแบกไปเลยเราแข็งแรง เอาวัวฉันคืนมา ไม่สนไม่สน เธอไปขโมยมาจากไหนล่ะ ฉันต้องช่วยชีวิตสัตว์พวกนี้ แล้วเขาก็ได้ช่วยวัวสำเร็จค่ะ แต่สัตว์อื่นๆ นางเงือกกินจนหมด นางเงือกโกรธมากนะทุกคน ไอ้เจ้ามนุษย์ขี้เหร่ เอาอาหารของฉันไปทำไม ต้องไปเคลียร์ซะแล้วต้องไปจัดการ <laughs> ส่วนชายหนุ่มก็รอเคลียร์กับนางเงือกเหมือนกัน นายเอาอาหารของฉันไปทำไม มันไม่ใช่อาหารของเงือก มันเป็นอาหารของนักเลี้ยงไว้ใช้งาน เธอไปขโมยมาอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าเธอยังไปขโมยอีก ฉันจะยิงเธอและจับไปเธอไปทอดซะทำไมใจร้ายจัง ฉันแค่อยากกินเนื้อ ฉันเบื่อสาหร่ายอะแล้วนางเงือกก็กลัว เนื้อมันอร่อย ฉันอยากกินไก่ KFC เหมือนคนอื่นบ้างอะพวกมนุษย์นี่มาหวงฉันอีก ฉันก็เลยต้องกินสาหร่ายต่อไป แล้วนางเงือกก็กินสาหร่ายกับปลาซิวต่อไปนะทุกคน ไปขโมยไม่ดีหรอกปิ้งปิ้งปิ้ง วันนี้จบแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย